สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของ TikTok นะครับผมก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องเข้าตัวหน้าเว็บไซต์ที่จะทำการเพิ่มผู้ติดตามก่อนนะครับผมก็ไปในส่วนของ Google ได้เลยนะครับ เรา search เลยนะครับผมว่า KMM-TH นะครับ ตัวเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผมก็ทำการเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่าตัวหน้าเว็บไซต์จะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์นะครับผมยอดติดตามสั่งงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมครบทุกโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook TikTok YouTube Instagram วี เค นะครับผมก็สามารถทำได้หมดเลยนะ ตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ ก็ชื่อผู้ใช้งานนะครับผมถ้าใครยังไม่มีนะครับทำการกดสมัครสมาชิกได้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็กรอกชื่อผู้ใช้เราต้องการอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยทำการกดสมัครได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบสักครู่นะครับผมเพราะว่ามีชื่อผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ อ่าล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเหลือยอดเงินอยู่สองร้อยสองบาทนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมก็เราต้องเลือกตรงหมวดหมู่นี้นะครับ ไปที่บริการ TikTok นะครับผมบริการแนะนำของ KMM-TH นะครับ อ่าตรงนี้บริการเราเลือกได้ผมว่าต้องการปั้มวิวถูกใจแชร์คอมเมนต์ก็เลือกได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็นตรงผู้ติดตาม TikTok ดีที่สุดเริ่มสาม ศูนย์ถึงสามชั่วโมงไม่ลดตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าใส่ไปเลย แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เราไปเอาลิงก์มานะครับผมลิงก์ผมก็ทำการ Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรามานะครับผมทำการ Copy เลย แล้วก็เอาลิงก์มาวางในส่วนของตรงลิงก์นะครับ ตรงนี้เนาะปริมาณต้องการเท่าไหร่นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอสัก สองร้อย แล้วกันเนาะสองร้อยผู้ติดตามนะครับผมค่าบริการเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้ก็รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อได้นะครับผมว่าตอนนี้ออเดอร์ของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกสถานะนะครับผมรอดำเนินการอยู่ก็รอได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเริ่มนับเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ค่าบริการเท่าไหร่ลิงก์ไหนนะผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับตรงในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะผมให้ตัวระบบเริ่มทำงานปั๊มก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัววิธีการเติมเงินให้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ทำการเติมเงินไม่เป็นเนาะเราเลือกหัวข้อคำว่าเติมเงินนะครับ ช่องทางตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้ทั้งหมด สี่ ช่องทางเลยนะทุกคนเราก็เลือกช่องทางที่เราต้องการที่เติมได้เลยผมเป็นว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม True Money Wallet อังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะผมสะดวกช่องทางไหนเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ก็ถือว่ามีหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะครับผม อ่าตรงนี้ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนนะครับผมสามารถกดตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครมี LINE นะผมสามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับผมก็จะเป็น LINE เอ โอ นะครับผม ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อของคำแนะนำเพื่อนอีกนะครับผมถ้าใครมีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยนะครับผมและอยากจะใช้งานปั้มไลค์ปั้มติดตามนะผมสามารถชวนเพื่อนมาได้ผมเราจะได้รับอัตราการแนะนำนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเว็บไซต์นะครับผมก็บริการนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะผมเป็นเว็บหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะผมเพราะว่าบริการเขาเยอะมากจริงๆนะ มีเป็นพันบริการเลยนะทุกคนยังไงก็ลองมาเลือกดูนะผมว่าจะเป็นพวกเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะผม TikTok YouTube นะครับผม Facebook ก็คือมีครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมา ดูตัวหน้า TikTok ของเราผมว่ายอดเริ่มขึ้นแล้วหรือยังผมตอนนี้ก็ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คนลองรีหน้า เว็บดูนะผมก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่ายสามสี่สิบสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะผมว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการขึ้นนะครับ ตัวหน้าเว็บไซต์นี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายให้เลือกนะผมเพื่อนก็ลองมาเลือกดูกันได้นะครับผมในส่วนตรงนี้เนาะ ก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะผมที่ค้าขายผ่านพวก Facebook YouTube TikTok อะไรเงี้ยนะครับผม มันก็จะมีบริการหลากหลายที่ช่วยนะครับผมให้เราทำการเปิดการมองเห็นแล้วครับผมแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรานะครับตรงส่วนของตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับผมตรงนี้เป็นไง ยังรอดำเนินการอยู่นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นแล้วเลยนะครับผม ตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เรามี สองร้อย หรือเปล่า สองร้อยแปดสิบหก คนหรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับในการขึ้นของปั๊มติดตาม TikTok นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเราปั๊มไป สองร้อย เนาะ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนผม หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมใช้บริการตัวไหนให้ดู หรือว่าสอนการเอาลิงก์ของบริการตัวไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันเนาะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมจะมาแนะนำอะไรดีๆแบบนี้ให้อีกนะครับ ก็ช่วยในการเปิดการมองเห็นให้พ่อค้าแม่ค้าได้แน่นอนนะผมแล้วก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ